แม้วันนี้นะคะก็มีข่าวนะคะของสาวๆ blackpink มาให้ทำนะคะอย่างเยอะแยะมากมายค่ะและล่าสุดนะคะก็เตรียมลุ้นค่ะไปกับลิซ่า blackpink ได้เลยนะคะกับยอดผู้ติดตามใน Instagram ของเธอค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะเมื่อกี้นี้ค่ะแวะเวียนเข้าไปดูนะคะตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตามค่ะ 33,994,000 กว่าคนแล้วนะคะขาดอีกเพียงแค่ประมาณ 5,000 คนเท่านั้นนะคะก็จะแตะที่ 34 ล้าน follower แล้วค่ะแต่ก็ต้องบอกนะคะว่าเร็วแรงแซงทุกอย่างเลยนะคะยิ่งกว่า 5G ก็ IG ของน้องลิซ่า blackpink นั่นแหละค่ะเพราะเพิ่งจะทำคลิปข่าวไปนะคะเมื่อวันที่ 19 นะคะเดือนก่อนค่ะนี่ยังไม่ทันจะวันที่ 19 เลยนะวันนี้เนี่ยเพิ่งจะ 15 มิถุนายนนะคะก็จะแตะ 34 ล้านแล้วค่ะใครนะคะอยากจะลุ้นไปด้วยกันนะคะก็อย่าลืมค่ะกดติดตามเอาไว้นะคะเดี๋ยวถ้าอัปเดตนะคะ 34 ล้านแล้วแอดจะเอามาแจ้งให้ทราบค่ะตอนนี้นะคะณปัจจุบันค่ะ 33 ล้าน9แสนกว่าแล้วนะขาดอีกแค่ประมาณ 5,000 เท่านั้นเองค่ะก็คิดว่านะคงจะอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยค่ะไม่เกิน 3 ชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วนะคะส่วนสาวๆคนอื่นๆนะคะก็เนี่ยค่ะเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะที่เข้าไปดูนะคะแบบเรียลไทม์นะก็ตอนนี้ค่ะยอดผู้ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะของเจนนี่นะตอนนี้ก็อยู่ที่ 27,760,000 กว่านะคะแล้วก็โรเซ่อยู่ที่ 24 ล้าน6แสนกว่านะคะแล้วก็พี่ซูค่ะ 23 ล้านกว่านะคะก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะของสาวๆ blackpink ค่ะคืนนี้นะคะมีลุ้นค่ะยอดผู้ติดตามของลิซ่านะคะมีโอกาสค่ะที่จะแตะ 34 ล้านนะคะโอ้ก็มาร่วมลุ้นไปด้วยกันค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า